เป็นอำเภอเล็กๆอำเภอไม่ใหญ่ กี่ปีก็อยู่อย่างเงี้ยฮะก็ ไม่ค่อยที่จะเจริญเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่ามันเป็นคล้ายๆว่าเป็นทางผ่านของ เนี่ยมันก็เลยไม่ค่อยที่จะ ค่อยเจริญ แต่ก็มีเซเว่นนะถึงจะเป็นอำเภอเล็กๆแต่ก็มีเซเว่นนะครับ มีเซเว่น อันนี้ตลาดสดเทศบาลอำเภอค้อวัง เดี๋ยวนะผู้รายงานก็จอดรถแถวนี้ไป หาซื้ออะไรที่โลตัสสักหน่อยดูกันนะว่าจอดได้ไหม เอ๊ะเขามีของกินของอันนี้อยู่นะ จอดรถแถวๆนี้ไปเดินดูซื้ออะไรสักหน่อยได้ไหม โอ้จอดไกลเลย ชุกชุกชุกโอ้จอดได้เปล่าว่าแถวๆนี้ ขาวเขียวขาว เดี๋ยวนะไปจอดฝั่งนู้นได้ไหม ข้ามไปจอดฝั่งนู้นดีกว่า หาซื้ออะไรไป กินที่บ้านดีกว่าไม่ต้องเนาะ เพราะว่ามืดแล้ว มันเข้าแยกไหนนะผู้รายงานก็จำไม่ได้แล้วนะ แยกที่จะเลี้ยวเข้าไปอะแยกนี้เปล่านี่ไงแยกนี้ ตรงข้างหน้าจะเป็นปั๊มนี่เราแยกตรงนี้ ไปยูเทิร์น มันยูเทิร์นตรงไหนเดี๋ยวก่อนนะ ต้องไปยูเทิร์นตรงปั๊มบางจากก็ เพราะผู้รายงานไม่ได้มานานก็งงเลยแหละ ใช่ มีปั๊มบางจาก อย่างน้อยก็ยังมีปั๊มบางจากอยู่นะเห็นป่ะ มีปั๊มบางจาก นั่นแหละ น่าจะยูเทิร์นตรงเมื่อกี้นั่นแหละ เป็นอำเภอไม่ใหญ่นะอำเภอเล็กๆ ตรงทางเข้าก็ตรงนั้นแหละ เราต้องมายูเทิร์นตรงนี้ ตรงทางเส้นนี้ก็คือ ไปนู่นนะฮะ ออกไปทางบ้าน ไปทางยโสได้เส้นนี้ มี อันนี้ด้วยแก๊ส LPG มาดูอำเภอ โอ้เหนื่อยเลย อำเภอเขาก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่ เดี๋ยวเข้าไป ดูว่าจะมีอะไรในตัวอำเภอ ค้อวังพอที่จะซื้อมากินได้บ้างเนาะกับข้าว จริงๆก็เลี้ยวตรงนี้แหละเลี้ยวตรงแยกตรงนี้เดี๋ยวผู้รายงานจะเข้าไปหาซื้อของในตลาดมากินสักหน่อย แถวนี้จะจอดได้ไหมดูก่อนนะ จอดได้ไหมแถวนี้ ห้ามจอด บอกว่าห้ามจอด จอดรถกันลำบากเลยเนี่ย ไม่มีที่จะจอดเลยดูจอดกันยังไงเนี่ย สงสัยต้องไปจอดฝั่งทางโน้น อันนี้คือตลาด เป็นตลาด ก็ต้องจอดตรงนี้ จะจอดไปซื้อของสักพักนะครับ ให้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ทางช่องเตยอินชัวรัน ด้วยนะครับผม โอ้ยเหนื่อย เขามีขายไหมเนาะดูไปดูกัน มีอะไรกินบ้าง ถ้าตรงโน้นมันจะจอดได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ จอดตรงโน้นแล้วก็เดินข้ามมาเหรอ ก็ดีเหมือนกันนะถ้าไปตรงโน้น แต่ไปตรงโน้นเราไปเดินข้ามมาสักหน่อยนึง อ๋อก็ดูเหนื่อยเลยล่ะ อ๋อแป๊บเดียว